สวัสดีครับวันนี้ Hunt Board เรานะครับ จะมาล่า The Wailing Banshee โอเค ไปเราไปล่ากันมันเลยดีกว่า เลือกไปที่แมปเลยนะครับ น้องจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้หาไม่ยากนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนมาก นี่ ก็อยู่ตรงนี้เลย โอเค แต่ระหว่างนี้มันจะมีตัว อีกตัวนี้อยู่ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันเป็น ไอ้นั่นหรือเปล่านะ ตัวที่เราต้องมาล่าหรือเปล่านะ แต่เราจะหลีกเลี่ยงมันก่อนแล้วกันนะครับ เราไปล่า เดี๋ยวเกิดมันใช่ขึ้นมา ผมจะเสียดายคลิปเนาะ เรามุ่งไปที่ จุดที่เรามาร์กกันดีกว่า
That'll do, girl.
โอเค เมื่อเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ เราก็วิ่งมายังจุด mark เลย และแน่นอน เขาจะปรากฏตัวขึ้นมาครับ Gizamaluk ชื่อตลก monster level 41 นะครับ class A ไม่น่าจะยากมาก ไม่น่าจะยากมากครับผม แต่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ มา ล้มลงซะ ตอนนี้ในปาร์ตี้เราก็จะมีทั้ง โจชัวแล้วก็จิลนะครับ มาช่วยร่วมในปาร์ตี้ของเราด้วย ทำให้การโจมตีของเรานั้น รุนแรงขึ้นนะครับ อีกหลายเท่าตัวเลย มา อือ อืม อืม ตัวบินมันค่อนข้างที่จะโจมตียากหน่อยนะ อืม อืม ไป ดูน้ำแข็งจิวกำลังลงมา <laughs> ลงมาเลย เออ นั่นแหละ โอเค เก็บสแต็กนะครับ ถ้าไม่ตายเรา อืม อืม เรียบร้อย ปาร์ตี้เทพครับ แป๊บเดียว ดาบก็ดาบใหม่เรียบร้อย โอเค คลิปฮันตัวนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปตัวต่อไปได้ต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ